พานบุญไลฟ์สดเรื่องของสะพานบุญเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของเทศกาลถือศีลกินเจเป็นการทำการตลาดเลยค่ะอยู่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นเครื่องดื่ม เจ เราไม่ทำการตลาดช่วงเทศกาลถือศีลกินเจนี่ก็พลาดไปเลยนะคะเพราะครูกระแตก็โอ้ช่วงเทศกาลถือศีลกินเจนี่คือสิบสองลังสิบสองลังนี่ง่ายมากๆเลยสวัสดีค่ะคุณกรแก้วนะคะเข้ามาจากการเชิญของ วี ไอ พี รุ่งทิพย์ทิมกระโทกก็เป็นอีกหนึ่งช่องของครูกระแตนี่เองเห็นไหมคะ ใครมีโทรศัพท์ก็สามารถทำออนไลน์ด้วยวิธีการแบบนี้ค่ะไม่ต้องยิงแอดโฆษณา คุณ กรแก้วสามารถพูดคุยทักทายสอบถามขึ้นมาได้นะจะมีห่วงนะคะแล้วก็มีคำว่า รูปคนใครจะขึ้นมาก็พิมพ์ว่าขอขึ้นช่องได้นะคะใครสะดวกก็ขึ้นมาได้คือสามารถเปิดหน้ากล้องเพราะของครูกระแตจะอัปโหลดแล้วไปโพสต์ที่ช่อง YouTube Facebook ได้สามารถติดตามกันได้ก็ไปดูที่รูปโปรไฟล์ที่ วี ไอ พี ซี อี โอ ครูกระแตค่ะหรือจะมาในช่อง เอ่อ